ทุกคนของชิ้นนี้ 10 วิก็ได้ของฟรีไปแล้ว และนี่คือหมวกไหมพรมสีดำที่มีหูแมวแบบนี้ บอกเลยใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย เขาแจกเยอะมากๆตั้ง 35,000 ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ใครที่อายุบัญชี Roblox ไม่ถึงไม่สามารถเข้าได้นะคะ และการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้ให้น้องกดคำว่า quest ได้เลยแล้วกดรูปร่มนะคะ จากนั้นหาชื่อนะคะน้องๆหาชื่อของไอเทมนี้นะคะ กดไปเลยกดดูไปเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ มันแจกมาหลายชิ้นมากๆ หากน้องๆขึ้นแบบนี้ว่ากด claim item ได้ให้น้องๆกดแล้วน้องๆจะได้ของฟรีแบบพี่แป้งไปเลยนะคะ ขึ้น buy item แล้วกดสู่ Robux ค่ะ ซึ่งหากน้องๆที่ไม่ขึ้นแบบสีน้ำเงินแบบพี่แป้งนั่นหมายความว่าน้องๆเนี่ยไม่ได้ไปทำของฟรีชิ้นอื่นๆก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้จะมีของฟรีที่น้องๆเนี่ยจะต้องเข้าประตูสีขาวไปทำนั่นทำนี่ใน map อื่นๆใช่ไหมไปเก็บลูกอม map นั้น map นี้ ซึ่งหากน้องๆนะคะทำไม่ครบ5 map นะคะน้องๆจะไม่ได้ของชิ้นนี้นะ ซึ่งพี่แป้งบอกก่อน และก่อนหน้านี้นะคะ ในการที่น้องๆเนี่ยจะเปิดประตูสีขาวเข้าไปได้ น้องๆจะต้องทำอีเวนต์ด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ที่พี่แป้งเคยบอกมาตลอดนะคะ ลองไปดูนะคะว่าแต่ละคลิปพี่แป้งทำยังไง